手荷物は前の座席の下にお入れください。
ถึงไหนแล้วเบฟ ถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ จากฮิวสตันมานาริตะ กี่ชั่วโมงนะ
สิบสามกว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะยังไงต่อ
ได้พักอีกสามชั่วโมงแล้วก็บินอีกหกเจ็ดชั่วโมง
อ๋อ เราจะอยู่ในสนามบินอีกสามชั่วโมงเหรอ
อืม
โอเค ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับ ที่สนามบินนาริตะ โห เงียบเหงามาก คนน้อยเลยนัตตี้บอกว่าเขาแบบไม่ให้เดินทางแล้ว ก็จะมีแต่ต่างชาติหรือว่าคนญี่ปุ่นที่กลับมาอย่างเงี้ย นี่ปานมาต่อเครื่องกลับไทยไง ร้านค้าเนี่ยเปิดแบบเท่าที่เดินนะ มีอยู่ไม่ถึงสิบร้านนะ ถึงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืนครับ จากนาริตะมาสุวรรณภูมิประมาณหกชั่วโมง เรานั่งเครื่องบินรวมทั้งหมดก็สิบสี่บวกหกหก ยี่สิบ รวมพักเครื่องอีกสามชั่วโมงที่ญี่ปุ่นก็เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ถึงไทยแล้ว เย้ อืมไม่ได้ง่ายๆครับ ต้องต่อคิวส่งเอกสารกันต่อ ทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะง่วงหรือจะอะไรยังไงดีตอนนี้มึนไปหมดแล้วเวลา เพราะว่าเราออกเดินทางจากอเมริกาสี่มีนาใช่ป่ะ มาถึงที่เนี้ยไทยอ่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เจ็ดเลยนะ เดินทางมาในอนาคตนะครับ
ถึงแล้ว
ไปโรงแรม รถเจ๋งมากเลย มีที่กั้นตรงนี้ด้วย safety มาก แล้วระหว่างที่ ขนขึ้นมา พี่เขาก็ฉีดแบบฆ่าเชื้อกระเป๋าด้วยนะ อยู่อยู่ไทยอะป่านรู้สึกว่าปลอดภัยมากเลยนะคือทุกคนเขาก็ระมัดระวังกัน แต่ที่อเมริกาเขาปล่อยฟรีแล้ว <laughs> อย่างที่เห็นนะ บางคนเขาก็ไม่ใส่หน้ากากกัน เข้าโรงแรมมาแล้ว ก็ทำ พี ซี อาร์ เลย กลัวไหม
มาก
ไม่เคยทำเลยอ่ะ ครั้งแรกของเราสองคน
ใช่เราที่เราทำก็เนี่ย พี ซี อาร์ แต่มันแค่ตื้น
เออ ที่อเมริกามันแค่แบบปลายๆนะป่านถ่ายมาให้ดูไม่ได้ตอนที่อยู่อเมริกา ทำบ่อยด้วยนะ แล้วก็ให้เราทำเองไปยืนอยู่หน้าเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้วนๆเงี้ยแต่ตื้นๆนะ แต่ที่ไทยที่เคยเห็นในคลิปอ่ะก็จะเป็นแบบอย่างนั่นแหละ คงไม่ถ่ายนะทำใช้ยากเหลือเกิน เราอยู่โรงแรมอะไรอะเบียบ
Grand Center Point สุขุมวิทเก้าสิบห้า
อยู่ที่ทองหล่อ โอเค ซึ่งเราจะนอนที่นี่กี่คืน
หนึ่งคืนเท่านั้น
หนึ่งคืนเท่านั้น นะครับ หลังจากผลตรวจออกเราก็จะสามารถออกได้เป็น ระบบ Test and Go อย่างเงี้ยไม่เจ็บเท่าไหร่นะ เออตอนแรกคิดว่ามันจะแบบจุ๊กเข้าไปอย่างงี้ โอเค รับได้นะครับ เฮ้ย น่าสนใจ มีออนเซ็นด้วยนะครับ แล้วก็นวด โหห่างหายการนวดไปนานมาก นี่ ดูบอดี น่าสนใจมาก ถ้าพรุ่งนี้เขาเปิดก็ต้องคงต้องโดนนะครับ Good morning มื้อแรกที่กรุงเทพ ขอบคุณพี่นุกกี้นะครับ พี่สาวเนตตี้ กด ไลน์ แมน มาให้ เราไม่มี ไลน์ แมน เพราะไม่มีเบอร์โทรศัพท์ มีความสุขจังเลยอ่ะ
แล้วนี่
เบฟ หลับสบายไหม <laughs> เดี๋ยวเรารอผลตรวจครับ ตอนนี้ก็ทานอาหารเช้า ขอบคุณขนมปังจากพี่แจนนะครับ
ดูสิต้องมาดูข้างในมันอลังการ
ไว้ โฆษณาให้เขาหน่อย
เทียงกาอ่านไม่ออก เทียงงา
<laughs> คือพี่แจนน่ะอยู่ ยู เอส นะ แต่สั่ง ไลน์ แมน ที่ไทยมาส่งให้เราที่โรงแรมนะครับ ขอบคุณมาก น่ารักมากเลย ผักบง อืม อีกสิ่งหนึ่งที่คิดถึงมากๆนะครับ ไม่ได้เอาไปด้วยนะ ก็ตามสภาพ <laughs> มันก็มี drop ลงบ้างนะครับรวมถึงตัวตัวป่านเองที่ไม่ได้เล่นนาน คิดถึงเอาไปเล่นที่นู่นไม่ได้ เป็นคอนโดใช่ไหม ผักบุ้ง เดี๋ยวกลับมาเล่นด้วย ไป พอละ พอละ พอละ
ไปให้
จับมันจับได้นะเดี๋ยว ลง ลง พอแล้ว พอแล้ว ลง ลง พอแล้ว เดี๋ยวกลับมาเล่นด้วย เดี๋ยวกลับมาเล่นด้วย